สำหรับ ธรรมวิภาค ในวันนี้ ก็จะแสดงต่อจาก เมื่อวาน ในเรื่องของนิวรธรรม5ประการ เพราะเมื่อวานนี้ตอนแรกว่าจะจบ มันยังไม่จบ มันจบไม่ได้ เพราะถ้าจบแบบนั้นเขาเรียกว่ามันด้วนมันสั้น เมื่อวานได้พูดถึงสภาวะของนิวรธรรม ในแง่ความหมายของการ เกิดมาแล้วกั้นความดี ไม่สามารถทำให้คนทำความดีได้ หรือทำความดีในชีวิตประจำวันตามปกติ แต่มันยังมีความดีอีกอย่างหนึ่ง ที่ไม่ใช่ในชีวิตประจำวัน แต่ว่าเป็นการทำความดี ของทางด้านจิตในระดับสูงขึ้น ก็คือ การเข้าฌาน เพราะว่านิวรธรรมเนี่ยความจริงแล้วมันก็คือถ้าโดยสภาวะก็คือมันจะเป็นตัวกั้นไม่ให้ฌานจิตเกิดขึ้น กับบุคคลได้ ถ้าบุคคลยังมีนิวรธรรม5ประการอยู่ บุคคลนั้นก็ไม่สามารถจะเข้าฌานได้ แต่นิวรธรรม5ประการนั้น มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ที่ผมบอกมีข้อดีทั้งข้อเสียนะคุณโยมทั้งหลายจะ หรือท่านทั้งหลายอาจจะเข้าใจผิด ข้อดีก็หมายความว่า มันยังทำให้ คนที่เจริญสติปัฏฐานนั้น ได้อาศัยเป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ให้ระลึกได้ เพราะว่าตอนนี้ผม จะพูดถึงให้ทั้งหลายฟังอยู่สองแง่ แง่หนึ่ง นิวรธรรม เป็นธรรมา นุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นในหัวข้อธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานคือเป็นนิวรณ์บัพพะ ที่พระพุทธองค์ทรงยกว่านิวรณ์นี่แหละเป็นเหยื่อ ให้เกิดปัญญา หรือเป็นอาหารของปัญญา หมายความว่านิวรณธรรมทั้งห้ามีอยู่ มันทำให้คนที่เจริญสติรู้อยู่เนี่ย โดยเฉพาะ อย่างที่ผมบอกว่าโดยเฉพาะถีนมิทธนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น กับเราแทบจะตลอดเวลาทุกๆคน แต่ผู้เจริญสติเนี่ยจะเอามันมาเป็นอารมณ์ อย่างผมเนี่ยครับผมไม่ได้ยกตัวเองข่มท่านนะแต่ผมกล่าวว่า คือผมใช้ถีนมิทธะนี่แหละมาเป็นตัวกำหนดในชีวิตของผมอยู่ตลอดเวลา20 กว่าปีผ่านมาเนี่ยก็คือเฝ้าดูรู้ว่านิวรณ์เกิดขึ้นความง่วงเกิดขึ้น ก็เห็นความเป็นไปความเกิดขึ้นตั้งอยู่ของ ดับไปของความง่วงอยู่ตลอดทุกๆวันนี้ ผมชอบใจธรรมะหมวดนี้มากครับธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเพราะฉะนั้นนิวรธรรมเนี่ยที่พระพุทธองค์ทรงแสดงเนี่ย เหมือนกับว่า เราสามารถใช้งานเขาได้ จากจะให้มันครอบงำถ้าคนถูกมันครอบงำนะครับ เนื้อตัวอ่อนหมดเลย แต่ถ้ามันครอบงำใครไม่ได้มันจะเป็นเหยื่อเป็นอารมณ์ ทำให้จิตเราเนี่ยทำให้สติเราเนี่ย เข้าไปรู้เข้าไปเห็นความเกิดความดับเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของมันได้ อย่างง่ายกว่า อันอื่นๆนะครับ อันอื่นต้องพิจารณา เพราะว่าเราไม่เห็นมันหน้าตาเป็นยังไงบางคนนึกไม่ออกเลยอย่างเช่นวิริยะความเพียร เอาตรงไหนแล้วถ้าในจิตอะ ถ้าในร่างกายคือขยันพอรู้ แต่ขยันทางจิตยังไงครับ เพียรทางจิตเนี่ย นึกไม่ออกเลย ใช่ไหมแต่ความง่วงนี่รู้ไหม ความง่วงนี่รู้ใช่ไหมรู้ทุกคน เพราะฉะนั้นความง่วงเนี่ยครับจึงเป็นอารมณ์ของสติปัฏฐาน คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือใช้สติ รู้ว่านี่ง่วงกำลังเกิดขึ้น ง่วงกำลังตั้งอยู่ความง่วงกำลังดับไป คือผมใช้อย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ20 กว่าปี นะท่านทั้งหลาย เพราะฉะนั้น คือความหรือนิวรธรรมเนี่ยจึงเป็นอารมณ์ ของ สติปัฏฐาน ข้อธรรมานุปัสสนา แล้วเราก็จะรู้เราก็จะแยกตัว แยกสติกับนิวรธรรมออกจากกันได้ แล้วเราก็จะเห็นนิวรธรรมไม่เป็นตัวเป็นตน เมื่อเราเห็นนิวรธรรมไม่เป็นตัวเป็นตนเนี่ยไม่เป็นกิเลสไม่เป็นอะไรเป็นเพียงอารมณ์เฉยๆเกิดขึ้น ทำหน้าที่อยู่ชั่วครู่แล้วก็ดับไป นั่นคือการเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตามความเป็นจริงของอารมณ์ เพราะฉะนั้นนิวรธรรมเนี่ย ถ้าคนไหนถ้าใครไม่รู้ว่าไม่รู้จักมันนะ จะเอามันเป็นศัตรู แต่ผู้เจริญสติปัฏฐานไม่เอานิวรธรรมเป็นศัตรูครับ ใครจะมองนิวรธรรมเป็นยังไงก็แล้วแต่เป็นศัตรูยังไงก็แล้วแต่แต่สำหรับผมเอง ผมเชื่อในการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ ที่พระองค์ยกนิวรธรรม ให้เป็น อารมณ์ของ สติ คือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เพราะว่ามันมีหลายหัวข้อตั้งแต่โพชฌงค์เจ็ด แล้วก็ อุปาทานขันธ์ห้าแล้วก็นิวรธรรม แล้วก็ พวกนี้เป็นอารมณ์ของ สติปัฏฐานได้ อันนี้คือมองในแง่ของสติปัฏฐาน คือการเจริญ วิปัสสนา ก็จะเอา นิวรธรรมเป็นอารมณ์ได้ตั้งแต่กามฉันทะนิวรณ์ พยาบาทนิวรณ์ ทีนมิทะนิวรณ์ฟุ้งซ่าน แล้วก็กุกุจะวิจิกิจฉานะครับเป็นอารมณ์ของสติปัฏฐานทั้งนั้น ถ้าใครรู้แต่ถ้าใครทุกข์ทรมานกับมัน โดยเฉพาะกามฉันท์พยาบาทแล้วก็ถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะเนี่ยใครทุกข์ใครทรมานกับเขาเนี่ย คือคนนั้นก็เหมือนกับว่ามองผิด เข้าใจผิด เอาความง่วงเป็นตัวเราเอาความง่วงเป็นตัวตนของเราเป็นของเราถ้าไม่นอนไม่ได้ถ้าไม่นอนจะตายเลย ต้องนอนให้ได้นิดหนึ่งก็ยังดีหน่อยหนึ่งก็ยังดีอย่างเงี้ย แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าจะผมจะให้ผมบอกตรงๆก็คือ เมื่อ20 ปีที่แล้วนะครับ ความง่วงเกิดขึ้นขณะที่เดินจงกรมอยู่เนี่ย ขอบอกเลยว่าเดินบางทีล้มกลางอากาศเลย บางทีหลับกลางอากาศครับ ขานี่ลอยเลยนะ เพราะมันเมื่อยมันล้ามันง่วง ขานี่ลอยแกว่งหลับกลางอากาศก็มี เดินชนต้นไม้ ก็มี เพราะง่วง แต่ไม่ยอม เพราะตอนนั้นต้องการจะอวดเก่ง ต้องการจะต่อสู้กับนิวรณ์ คือเอาตัวเราเนี่ยเป็นนักมวยนิวรณ์เป็นศัตรูสู้กับมัน ผลปรากฏว่าเราแพ้น็อกครับ เราแพ้น็อกตอนหลังมาเริ่มหาอุบายว่าถ้าง่วงก็ จับไม้กวาด พอง่วงปั๊บหลังจากเดินจงกรมอยู่พอง่วงปั๊บจับไม้กวาดเลย ทีนี้นิวรณ์มันก็กลัวเราทำอย่างนี้อีก กิเลสมันกลัวทำความดีแบบนี้แบบกวาดมันก็เลยหายง่วง ก็กวาดได้สองสามหน่อยก็หายง่วงแล้วก็มาเดินต่อ เดินไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงง่วงอีกแล้วจับไม้กวาด ทีนี้บางครั้งจับไม้กวาดไม่อยู่เอาไม่อยู่ ก็นั่งถอนหญ้าเล็กๆน้อยๆอยู่ในป่าไม้ในวัด พอทำท่าผลปรากฏว่าที่30กว่าไร่ถอนหญ้าเตียนเลยครับเพราะความง่วง ได้ประโยชน์ฮะ ตอนหลัง มาเห็นแบบใหม่ มาเห็นโอ้เราไปต่อสู้กับมัน เราเอามันเป็นศัตรู เพราะเราเข้าใจผิดนี่ความรู้สึกผมเองนะตอนนั้นครับไม่มีใครได้แนะนำหรอก มันอยู่ที่นี่แหละ เพราะเราเข้าใจผิดมัน เราจึงต่อสู้กับมัน เมื่อเราเข้าใจผิดมันแล้วมันก็เลยกัดกับเรามันก็เป็นกลายเป็นศัตรูกับเราเราต้องการเอาชนะไอ้ความที่เราต้องการเอาชนะมันกลายเป็นอะไรรู้ไหม อัตตาตัวตนของเรา เราโง่ไปถนัด คือเราไม่มองว่านิวรณธรรมเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าเป็นสังขารขันธ์ ซึ่งจะต้องถูกอำนาจอนิจจังทุกขังอนัตตาตามธรรมดาตามธรรมชาติ ทำให้เป็นไปแล้วก็เกิดแล้วก็ดับไม่มีใครทำให้มันเกิดมันเกิดจากเหตุปัจจัยมันก็ดับเพราะหมดเหตุปัจจัย นะครับพอตอนหลังครับ เมื่อเริ่มมาว่าตัวเองเข้าใจผิดมานานแล้ว เสียดายที่เรียนพระอภิธรรมมาต้องเป็น10 กว่าปีผ่านมาแล้วไม่รู้เรื่อง ก็เลยโอ้มันเป็นสังขารขันธ์เลย เพราะว่า มาพิจารณา ว่าอ๋อในหลักอนัตตลักขณสูตร ขันธ์ห้าเนี่ยครับเมื่อก่อนไม่เข้าใจมาเข้าใจก็ตอนงานนั้นแหละ ก็เลยปล่อยเลยทีนี้ ปล่อยไม่ใช่นั่งหลับนะไม่ใช่นอนหลับปล่อย รู้ความง่วงกำลังเกิดขึ้น ค่อยๆเกิดครับไต่ระดับครับจากสมมติเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจาก 0% เริ่ม1เริ่ม2เริ่ม3เริ่ม4เริ่ม5เริ่ม10เริ่มถึง100ครับ พอถึง100ปั๊บมันคือ limit ของมันละ มันก็จะลดลงละ แต่ถ้าเราหลับถ้าคนง่วงแล้วหลับนะครับหลับแต่10นะครับ เอาขอหลับก่อนไหมง่วงละ หลับก่อนแล้วค่อยตื่นขึ้นมาทำกรรมฐานได้ พระนี่เหมือนกับ10ทั้ง20ทั้ง10 100ทั้ง100เหมือนกันก็คิดอย่างนั้นทุกคน เดี๋ยวตื่นขึ้นมาค่อยมาทำกรรมฐานตอนนี้หลับก่อน แต่ผมไม่ได้คิดแนวนั้นผมคิดแต่เพียงว่า พอมันง่วงแล้วปั๊บมันก็ พอถึงที่สุดแล้วมันก็ดับของมันเองมันดับนะไม่ใช่มันหลับ มันดับคือมันค่อยๆลดอุณหภูมิลง นะเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลาย ความง่วงมันค่อยๆหายไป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 แล้วก็หายไป เดี๋ยวก็เกิดใหม่กี่วันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่า ทีนี้จากที่มันครอบงำเรานานใหม่ๆชั่วโมงหนึ่ง พอเราเฝ้าดูมันต่อมาต่อมาเนี่ยมันเบาบางลงครับครึ่งชั่วโมง ที่มันเกิดขึ้นนะต้องอาศัยความเพียรทนดูอยู่มันนะ แล้วต้องมีสัจจะ กับตัวเอง แล้วพอต่อไปก็เหลือ10 นาที จนทุกวันนี้ความง่วงก็ไม่นานครับ1 นาทีก็หายแล้ว เกิดขึ้นในจิตวูบเดียว มันก็คลายตัวด้วยธรรมชาติของมัน อันนี้คือมองไปเห็นธรรมชาติของมันนะครับอันนี้คือแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งครับ นิวรธรรมเนี่ย แบบที่เป็นเครื่องกั้นความดีของฌานจิต ของบุคคลผู้ได้ฌานนะครับ บุคคล จะ เข้าฌานไม่ได้เลยเมื่อเกิดกามฉันทะ เพราะฉะนั้นบุคคลผู้จะเจริญฌาน จะต้องรู้ว่ากามฉันทะนิวรณ์เป็นเครื่องกั้นความดีไม่ให้ฌานเกิดขึ้น ก็ต้องพิจารณาธรรมที่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับนิวรณ์ที่เป็นปฏิปักษ์กับนิวรณธรรมก็คือถ้าใครมีกามฉันทะมากๆคือเป็นผู้มักมากในความรักติดใจในความรัก ก็ให้พิจารณาอสุภกรรมฐานเป็นเครื่องแก้ หรือพิจารณาซากศพ มองดูศพ ให้เห็นศพ จิตใจตั้งมั่นเห็นแต่ศพอย่างเดียวเน่าเฟะร่างกายเละเทะ เหม็นนะครับตลอดเวลาแก้กามฉันทะ ถ้าเราระลึกได้จนความรักใคร่มันหายไป เหลือแต่อสุภกรรมฐาน แล้วก็ซากศพที่เป็นมรซากศพต่างๆเนี่ยที่เป็นอสุภะเนี่ย หรือการเจริญกายคตาสติ สองอย่างครับคือการพิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง อุปมาเหมือนกับ ไอ้ ถุงสองปากครับ ไถ่สมัยก่อนเรียกไถ่สองปากไถ่สองปากก็เหมือนกระสอบครับ แต่เขาเมื่อก่อนเขาไม่มีก้นเขามัดเอา ข้างในนั้นน่ะข้างในไถ่นั้นก็คือ มีทั้งถั่วเขียวข้าวสารมีทุกอย่างรวมกันในไถ่นั้น ทีนี้พุทธองค์ก็เปรียบเสมือนร่างกายเป็นไถ่สองปาก คือมีปากข้างบนครับปากกินกับปากข้างล่างปากก้น นะครับแล้วก็มี อันนี้มีไอ้ อะไรนะ สเลดปิดบังไว้ข้างล่างมีรูก้นปิดบังไว้ ไอ้สายขยุ่มมันเนาะ ที่มันขยุ่มได้ เหมือนมัดไว้เลย นะแต่ถ้าเราเอามีดผ่าข้างในดูครับ ข้างในท้องเราเนี่ย มีอะไรมั่งครับอาหารวันนี้นึกภาพนะ <laughs> อาหารที่กินไปในจานวันนี้โอ้โหมันรวมกันอยู่ในนี้ มันเหมือน สกปรกไปหมดเลย คงถ้าผ่าออกมามานั่งกินอีกคงกินไม่ได้ครับ ไม่ได้ใช่ไหมหรือหลวงพี่ได้ ได้ไหม ได้ไหมหลวงพี่ไม่ได้ก็ไม่ได้ต้องอย่าไปคิดนั่งคิดดูได้มั้ง ไม่ได้ใช่ไหมอันนี้คือพิจารณาอย่างเงี้ยครับจน สามารถตัดความรัก เรียกว่ากามฉันทะออกไปจากหัวใจได้ อันนี้คือประโยชน์ของ กำจัดนิวรณ์ ดับไว้เหมือน ดับนิวรณ์ไว้เหมือนเอาหินไปทับไว้ เอาหินไปทับหญ้าคือนิวรณ์ไม่เกิด นิวรณ์ตัวที่สองคือพยาบาท บุคคลใดมีโทสะหรือพยาบาทเป็นเจ้าเรือนมักโกรธ คนที่มักโกรธบ่อยๆ โกรธคนอื่นง่ายโกรธง่ายโกรธบ่อยๆโกรธบ่อยๆอะไรก็โกรธนิดหน่อยก็โกรธขี้วีนขี้โมโหขี้ยั่ว ก็ให้เจริญเมตตา มีเมตตาเป็นเครื่องแก้เมตตากรรมฐานหรืออปมัญญานะคือเมตตากรุณามุทิตาสามอย่าง พรหมวิหารสามก็ได้ นะครับคือหัดสงสารเขา หัด รู้จักไอ้รักใคร่แบบบริสุทธิ์ รักใคร่แบบพี่แบบน้อง เห็นว่าเขาเข้าใจผิด ก็พร้อมที่จะให้อภัยรักใคร่ แล้วก็สงสารคือกรุณาแล้วก็มุทิตาพลอยยินดีกับเขา ทำสามอย่างนี้ครับก็ไปกำจัด ตัวพยาบาทนิวรณ์ เหมือนเอาหินไปทับหญ้าไว้ทำให้ได้ฌานสมาบัติอีก นิวรณ์ข้อที่3คือถีนมิทะนิวรณ์ บุคคลผู้มีถีนะครอบงำครับย่อมทำให้เกิดการเกียจคร้านท้อถอยท้อแท้สิ้นหวังง่วงเหงาหาวนอน ขาแข้งขาอ่อนหมดเลย เพราะกินอาหารมากเกินไปหรือกินอาหารน้อยเกินไปร่างกายบอบช้ำกินอาหารมากร่างกายก็เหนื่อยง่วงกินอาหารน้อยก็บอบช้ำง่วงเพลีย ก็เป็น ถีนมิทะนิวรณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อถีนมิทะนิวรณ์เกิดขึ้นมันก็กั้นความดี ทำให้ ทำสมาธิ สมาบัติไม่เกิดนะง่วงนอนหลับก่อนทุกทีนั่งก็โงกง่วงนั่งเมื่อไหร่ก็โงกง่วงเมื่อนั้น บางคนนั่งถามว่าได้อะไรได้มึนกับเมื่อยครับ บางคนนั่งก็หลับฝันไปเลย <laughs> ฝันเห็นนางฟ้าฝันเห็นสวรรค์ฝันเห็นนิพพานไปนู่น แล้วก็ว่าตัวเองได้อีก <laughs> ภิกษุสมัยนี้เขาฝันเอานะครับฝันแม้กระทั่งชาติที่แล้วฝันเช่นฝันเห็นกระต่ายโอ้ก็คิดในใจว่าโอ้ชาติก่อนเราเกิดเป็นกระต่ายมาก่อน ก็มาเล่าเป็นตุเป็นตะ ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังว่าอาตมาเกิดเป็นกระต่ายมาก่อนเมื่อคืนอาตมานั่ง แล้วไม่ได้บอกว่าหลับไปนะคือจะคำว่านั่ง ก็นั่งจริงครับแต่หลับแล้วฝัน
หลับตอนนั่งนะครับ
หลับตอนนั่งไงแล้วก็คืออาตมานั่ง พูดแค่นี้ ไม่เขาไม่หลับเขาพูดหลับหลับมันเสียฟอร์มพูดได้ไง เขาไม่พูดกันหรอก อาตมานั่ง ถ้าพูดตรงไปตรงมาหลับแล้วก็เลยฝันไปถ้าพูดงี้โอเคเลยไม่เป็นไร แต่บอกอาตมานั่ง แล้วก็ได้เห็นว่า เคยเป็นกระต่ายมาก่อน คือความจริงคือตัวเองฝันว่าเห็นกระต่ายอย่างนี้ ก็เลยก็ทึกทักเอาว่าชาติก่อนเกิดเป็นกระต่าย
ได้ฌานมั้งครับ
<laughs> ได้ฌานนะ เพราะฉะนั้น ถีนมิทะนะครับ เมื่อบุคคลพิจารณา คืออนุสติกรรมฐาน คือตามระลึกเรียกตามระลึกถึงคุณความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตามระลึกถึงคุณความดีของพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยการ เริ่มต้นก็คือการสวดมนต์การท่องเสียงดังเข้าไว้เหมือนที่พระเจ้าสอนพระโมคคัลลานะ ท่องสาธยายสาธยายสาธยาย ในเรื่องของอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธจนความง่วงมันหาย ความง่วงมันหาย หรือ นี่คือ หรือทำให้ทำไงก็ได้ที่เป็นอาจจะทำเป็นงานนวกรรมการก่อสร้างนู่นนี่นั่น การกวาด ก็แก้ง่วงได้ ทำให้มันหาย ทำให้มันหาย แต่ที่สุดก็คือเขาก็ให้เจริญอนุสติกรรมฐานนะครับ อนุสติกรรมฐาน คือพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติ จนแก้ง่วงได้ ข้อถัดมา ทีนะอุทธัจจะกุกุจจะเจตสิกอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ อุทธัจจะหนึ่งกุกุจจะหนึ่งคนละอย่างอุทธัจจะความฟุ้งซ่านหรือความตื่นเต้นตื่นตัว ความทุรนทุรายด้วยความยินดีพอใจ หรือด้วยความโกรธแค้นโกรธเกลียดเขาเรียกว่าความฟุ้งซ่านอุทธัจจะในอารมณ์ต่างๆคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นี่ฟังความฟุ้งซ่าน กุกุจจะความรำคาญ รำคาญในกุศลที่ตัวเองทำยังไม่ได้ทำและในอกุศลที่ตัวเองทำไปแล้ว คือรำคาญในบุญที่ตัวเองยังไม่ได้ทำ อยากจะทำแต่ยังไม่ทำสักที แล้วก็ทำไปมาแล้วเยอะก็เลยเกิดความรำคาญใจ รำคาญใจ ก็ดับได้ด้วย การระลึกนึกถึงความตายการเจริญกรรมฐานข้อนี้เหมาะที่สุดครับ ทำให้เกิดธรรมสังเวช คือนึกถึงความตายที่จะมีต่อตนเองตลอดเวลา และต่อผู้อื่น อย่างเงี้ยเขาก็เรียกว่า มรณานุสติกรรมฐาน ตายเราต้องตายยังไงเราก็ตายแน่ ไม่ว่าตายเช้าตายเย็นตายค่ำตายพรุ่งนี้ตายวันนี้หรือตายเดี๋ยวนี้ก็ต้องตาย ระลึกตลอดเวลาก็จะทำให้มันสงบเยือกเย็นไม่รำคาญไม่ฟุ้งซ่านไม่ตื่นเต้น นี่ไปเป็นกรรมฐานที่แก้ นิวรณ์ตัวสุดท้ายคือวิจิกิจฉานิวรณ์ ใครก็ตามมีวิจิกิจฉาเป็นเจ้าเรือน นะครับพวกนี้จะสงสัยตลอดสงสัยเอ๊ะอะเอ๊ะตลอดเวลาเอ๊ะเอ๊ะสร้างความสงสัยตลอดเวลา สร้างความสงสัยเนี่ยเขาบอกว่าใช้วิปัสสนากรรมฐาน กำหนดรู้สภาวธรรม คนที่มีความสงสัยมากๆครับต้องศึกษาปรมัตถธรรม คือศึกษาอภิธรรม ให้รู้เท่าทันจิตเจตสิกรูปนิพพาน โดยเฉพาะปรมัตถธรรม3คือจิตเจตสิกรูป เมื่อศึกษาไปศึกษาไปหรือศึกษาประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนา หรือศึกษาในพระสุตตันตปิฎกวินัยปิฎกอภิธรรมปิฎกให้มากๆ ความสงสัยก็ถูกบรรเทา แต่ถ้าสงสัยแล้วไม่ศึกษาไม่สนใจครับจบครับ ศึกษาแล้วแน่จริงต้อง เรียนต้องฟังเขาจึงมีเรื่องเล่า ไว้ที่ประเทศจีน ยุคสมัยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับมีนายพลท่านหนึ่งท่าน ภรรยาของท่านเป็น อุบาสิกาชาวพุทธ นะครับท่านนายพลท่านรำคาญภรรยาท่านมากเลย ไปแต่วัดศึกษาแต่วัฒนธรรม ท่านบอกว่าท่านจะต้องกำจัดพระพุทธศาสนาให้ได้ เมียบอกเชิญเลย นะ แล้วก็ นายพลท่านก็ถามว่าจุดอ่อนของพุทธศาสนาอยู่ที่ไหนภรรยาบอกว่าอยู่ในพระไตรปิฎก ดีแกบอกแกจะหาจุดอ่อนให้ได้แกจะค้นแกอ่านพระไตรปิฎกอยู่5 ปีครับ เพื่อหาจุดอ่อน จะหวังจะกำจัดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พออ่านจบแล้ว5 ปีเลยถูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กำจัด ฉันไม่สงสัยแล้ว เธอพาฉันไปวัดหน่อยฉันจะไปมอบตัวเป็นพุทธมามกะ เพราะนั้นใครก็ตามครับที่สงสัยในพระพุทธศาสนา แล้ว สงสัยแล้วอยากจะหาวิธีกำจัดก็ต้องศึกษาพระไตรปิฎก แต่ถ้าสงสัยแล้วไม่หาวิธีกำจัดนะครับ อันนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ คือบอกสงสัยพุทธศาสนาห้ามอ่าน เขาสั่งไว้เลยห้ามอ่านพระไตรปิฎก
แต่เล็กอะไรสงสัยอยู่
ก็ให้สงสัยอย่างนั้นแหละ แต่ถ้าสงสัยเมื่อไหร่แล้วอ่านเมื่อไหร่จบเมื่อนั้น ความสงสัยจะหายไปทันที อันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงครับ เพราะหลัก พุทธธรรมในหลักพุทธของพระพุทธศาสนานั้น เมื่อศึกษามากๆก็ทำให้คนพ้นจากความสงสัยไปได้ อันนี้คือ การแก้ข้อ สงสัยในนิวรธรรมคือวิจิกิจฉานิวรธรรมก็คือการศึกษาการเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยการเห็นสภาวธรรม เพราะฉะนั้นนิวรณ์ห้า แก้ได้ด้วยวิธีการอย่างนี้ เดี๋ยว ต่อไป จะอธิบาย ในธรรมวิภาค